ทะเลเนี่ยเป็นเครื่องดื่มแบบว่าเกลือแร่เพื่อสุขภาพเลยนะ ให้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 น้องตั้งใจมากเลยนะครับ กินเลยกินเลยกินเลยเปิดกินเลย
นี่ไปนี่แล้วกันพี่เดี๋ยวเสีย
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับก็ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีแล้ว
ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะครับห้องเรียนใหม่เนี่ยหลังจากเสร็จกิจกรรมนะครับน้องๆก็จะเข้าหอประชุมต่อแต่ว่าผมไม่ได้เข้าก็จะกลับมาทำงานต่อเลยนะครับ อากาศร้อนแบบว่าร้อนมากจริงๆนะครับ ตัวชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆมาตากชุดแล้วก็ไปนั่งทำงานนะครับวันนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวมา มาล้างหน้าอีกรอบนะครับ ครับเพราะว่ารู้สึกว่าหน้ามันเริ่มมันแบบว่ามันมากๆ บี เค Acne นะครับผมเห็นสล็อตเนี่ยใช้มาก่อนหน้าผมประมาณสองอาทิตย์แล้ว
หน้าผมอะใช้พวกพวกสารสังเคราะห์ไม่ค่อยได้ค่อนข้างดีกับผมอะ
สิวหายหมดเลยแล้วก็หน้าไม่ค่อยมันด้วยเป็นแต่ว่ามีตะไคร่ตะไคร่เนี่ยเหมือนกันเลยครับนิ่มๆนุ่มๆนะครับเพื่อนๆคือฟองนุ่มเหมือนวิปครีมเลย
โฟมลบสิว
มันล้างหน้า
โชคดีสุดๆแลดูเรียบเนียน
อย่าลืมกดไมค์ให้สล็อตกดแล้วกดแล้วมาใส่กิ้งเลยนะครับ เนี่ยแล้วหน้าพี่เป็นไงบ้าง work ปะ work ปะ